เลื่อนเลื่อนเลย สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้น้องวันดีนะคะ มาร่วมยินดีนะคะ Happy Birthday น้องทีมคนสวยนะคะหนึ่งตุลานะคะ ครบเจ็ดปีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะคะ เตรียมความพร้อมอยู่นะคะ มาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องครีมคนสวยได้นะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ น้องครีม โต๊ะผลไม้นะคะ โต๊ะผลไม้น้องครีมคนสวย นี่นะคะ จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเตรียมเรียบร้อยนะคะสองเตียงนะคะ เค้กวันเกิดน้องครีมนะคะ เรียบร้อยแล้ว Happy Birthday นะคะ ขอให้น้องครีมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุครบเจ็ดปีแล้วนะคะ เป็นที่รักของ พ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปีวันดี <laughs> มาแล้ว
โอ้ยยังอะไร ระวังดูดี
ไอ้ที่จูมัว
โยโยโย โย โย น้องมาจ้าเลยน้องมาจ้าจ้าเลยนอน จากน้องจะนุ่มจอมนู่น เจียงให้ห่างจากจากนู่น จากน้อง นี่ นั่นแหละจ้า นำพุทธาจ้าแบบขนม
แม่นนะ
จ้าอย่าเพิ่งว่าสิ โอ้โห มาเนี่ยยังไงยังไงเนี่ย อ่า อ่า เอาเอามา อ่า เอาวันนี้
มาร่วมอวยพรให้กับน้องครีมได้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะเอ้ยยังไม่ได้กินนะคะ
คุณรักษาได้ตัว จุดน่าสะอาดไว้
สี ดี คนสวยมาร่วมเว้ยเน่เน่มันเน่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 ถอยถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กันหรอ
ยังไงเรา เรา
หอหน้ากรอบ มาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องครีมได้นะคะสวัสดีค่ะนะคะตอนนี้กำลังเตรียมแต่งชุดอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังแต่งชุดอยู่นะคะให้น้องๆนะคะเดี๋ยวก็ จะกินโต๊ะจีนนะคะ นี่นะคะ
วัน
เยอะเยอะตัวนี้เราก็ช่วยน้องเยอะ
นี่วันนี้
กำลังแต่งชุดอยู่นะคะ
เยอะเยอะตัวจุกันนี่
<laughs>
เออวันนี้ ไปแม่ว่าหา
เออ เอาเนี่ยสุดยอดเลยนะเจ้าภาพสวยมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้มานี่ อุ้ย
เดี๋ยวเดือนหน้าก็วันดีแล้วนะครับ
เอา จากเมื่อนี้เรือช่วยยกอาเตียงมา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาร่วมอวยพรให้น้องครีมด้วยนะคะวันนี้ลูกสาวแต่งชุดสวยนะคะมา ร่วมงานวัน Happy Birthday น้องครีมนะคะน้องวันดีนะคะ
ผลไม้
เยอะ
ถ้าตัวอะไรก็ไม่ได้หวาน
ไปเร็วนะเจ๊ตรงตรงนี้เยอะเยอะช่วยน้องลึกเยอะ ถือไว้ก่อนถือไว้ด้วย
ได้บนหน้า
นี่นี่ตัวนี้ลุงอยู่ทางนี้
เรือลองไปเลย
โอ้พอดีเลยก็ช่วยช่วยเลย
จูเคนจังหวะ
นี่ว่าน้าก็ให้เวลาให้มันให้
สวัสดีค่ะคุณแม่สมหญิงค่ะนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องครีมนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเจ้าภาพนะคะ นี่นะคะเจ้าภาพวันนี้งานอะไรคะ
ไอ้ช่วยนี่ยุ่งกับบุญนี่
งานวันเกิดน้องครีมนะคะ
อันนี้ลืม นี่เรื่องผลไม้ยุ่งกับบุญเอานี่
นี่นะคะ งานวันเกิดน้องครีมนะคะ
เราจะล่อง
อ่าร่วม ร่วมอวยพรให้น้องครีมได้นะคะครบเจ็ดปีนะคะ อันนี้อย่าเล่นชุดเด้อละอย่าดึงชุดเด้อ
ดำดำช่วยเรื่องผลไม้ดำ
มีแต่น้องวันดีนะคะที่มา นอกนั้นก็มีแต่ ช้างครอบครัวเขานะคะแล้วก็มีหมอนี่ แม่ฮะ ชื่ออะไรเนาะเพิ่มพูนบ่ ทองคูณ <laughs> แม่ทองคูณนะคะมา โอ้ชุดพี่วันดีอันนี้แล้วเอียงแล้ว
ไอ้เรือไว้ดิเดี๋ยวโยน
ชุดพี่วันดีเอียงแล้วแต่งตัวสวยๆคนสวยอีกชุดเอียงแล้วนะคะ คนสวยของเราชุดเอียงแล้ว พี่วันดี วันนี้แต่งสวยนะคะมางานวันเกิดนะคะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆแล้วเรากำลัง จะเอาโต๊ะจีนยกไปนะคะ พ่อควานกำลังกันช่วยกันยกนะคะ โอ้ยชุดสวยลูกค่อยนะคะ ไลผลไม้ชุดนี้ค่ะ <laughs> นะพี่วันดีพี่วันดีเห็นผลไม้แล้วอยากกินแล้วนะคะ พี่วันดีเห็นผลไม้อยากกินแล้วนะคะนี่นะคะเจ้าของงานนะคะ นี่นะคะเจ้าภาพนะคะน้องครีมนะคะ ครบเจ็ดปีแล้วเป็นสาวแล้ว
ในมวยที่ลงเป็นแปะ
เป็นสาวสวยแล้วนะคะนี่
เอ๊ะเขาแน่ละเขาในเซอร์เราที่
เป็นสาวสวยแล้วน้องครีม
อย่าอย่าสัญญาตาอีกคนเอ๊ะเวลาพี่เขาจ้าเขาเยอะเอ๊ะ
เออแม่
เออ
เลยเนี่ย ป่องเลยเชียง เท่าไหร่เท่าไหร่คุณเลย
สวยสาวครีมค่ะ ของแท้ อู้ ปกความแข็งแรงมากเลยนะคะโต๊ะผลไม้โต๊ะจีนผลไม้ โต๊ะจีนผลไม้นะคะ โอ้ยหนักหนักนะคะ
อย่าอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวจะค่อยๆเอาเอาชิดเอา
สุขสันต์วันเกิดน้องครีมนะคะขอให้ฉลาดแข็งแรงนะคะนะคะขอบคุณนะคะ แวะเข้ามาร่วมอวยพรได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาร่วมอวยพรให้น้องครีมคนสวยได้นะคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะสวยทุกเชือกนะ <laughs> นี่นะคะพากันแต่งสวยมาเลยนะคะ พากันแต่งสวยมาทุก นี่เลยนะคะ
ถ้าไปซักอะไรขึ้นเนี่ย
สีคว้าคนนึงก็น้องคว้าก็ได้คนนึงก็น้องมวย
ขั้วม่วง
มวยหน้าบ้าน นี่ครับ
วันดีวันดีไปไปไป วันนี้เรามีเค้กนะคะ แม่แกนมีเค้กนี่นะคะ นี่โต๊ะจีนค่ะ โต๊ะจีนผลไม้นะคะ ผลไม้น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้มีกล้วยข้าวโพดแตงโม มะม่วงแอปเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ รูปหัวใจ แตงกวามันแก้วนะคะ นี่ ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นขนม ปังปี๊บนี่นะคะ นี่นะคะ เค้กส้มนะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กส้ม
แม่มวยอยู่ด้วย
น้องครีม
สวัสดีค่ะพักผ่อนแล้ว
ปิดก็ปิดแล้ว
นี่ตรงนี้เอง เหมือนเหมือนเหมือนจะไปย้ายใช่ไหมเออพิมพ์พอดีแหละเอาพิมพ์ไอ้ถือเค้กให้ไอ้นี่เป่ากับอาหมวย ไอ้พิมพ์เป่า เออมากันดูในอยากพื้นโด
สวัสดีค่ะแม่สุคนสวยพาเชือกไหนมาพังนู้น <laughs> พาพี่วันดีมาค่ะนะคะ พาพี่วันดีมานะคะแม่สุนู่นนะคะชุดสีชมพูนะคะ พี่วันดีใจสวยๆก่อนแล้ว สวัสดีนะคะ พังคลีไม่รู้ถึงไหนแล้วขึ้นเครื่อง <laughs> วันนี้มา Happy Birthday ให้น้องครีมนะคะครบเจ็ดปีแล้วนะคะ โอ้ยบะเซอ
นี่วันนี้มันตัวเท่ากัน ไปดาววัว
พังครีมคงนั่งร้องอยู่
ตามเหรอ
พังครีมคงนั่งร้องอยู่บนเครื่อง <laughs> เอ้ยเนาะ นู่นนะคะพี่วันดีใส่ชุดสีชมพู น้องครีมใส่ชุดสี ม่วง
มุตัวโอ้ยไปแปะว่ามุตัวมีตัวมาตัวมา
ดูพี่วันดีเห็นผลไม้อยากกินแล้ว ใจเย็นๆพี่วันดีคนสวยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะพี่วันดีคนสวย วันนี้มีทั้งขนมนะคะขนมขนมปิ๊บ
ใส่โบด้วยวันนี้เป็นนักร้องนะครับผม
ขนมปี๊บ ขนมปี๊บไส้ทุเรียนกับไส้ สับปะรดนะคะ มาร่วม Happy Birthday ให้กับน้องครีมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่สวัสดีทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่ แม่แก่นกำลังจะเริ่มไลฟ์นะคะ <laughs> แม่แก่นกำลังซ้อมเครื่องเสียงนะคะ
ยกมาเต้นมาเล่นเล่นยกมา รถสูงยกมาเลยมา
นัดคุณพี่เอทานข้าวพรุ่งนี้ <laughs> ค่ะ <coughs> ทางครีมไปด้วยบ่ เอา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  พี่วันดีจะหิวผลไม้แล้วใจเย็นลูกใจเย็น เอาขนมนมปิ๊บให้กินก่อนตะหมู พี่วันดีบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ผลไม้อยู่ ต่อหน้าน้ำลายก็ไหลแล้วนะคะพี่วันดี
ก่อนที่เรามีไงรู้ไหม อะไรมันจะทุกไว้ก่อนไว้เลยนะ
ไอจิตเนียแปะบนน่ะ
แต่ดูไว้ เอ๊ะทุกที่จะพูดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่าน
ตะปูอ่ะ
ฮัลโหลว้าว
จ้าจ้าตะปูมาเลยจ้า
ท่าเรือนี่ท่าเรือแต่งชุดนะครับโอ้ นี่วันดีนะครับผม
ยายเราตั้งกล้องไปตรงนี้เนาะภาพขาว
<laughs> แต่งตัวสิ
นะ
นี่ก็ใส่โบเหมือนกันครับผม
น้องครี้
โอ นี่ครับวันเกิดของน้องครีมครับผม
ม สวัสดีค่ะน้องสวย เรียกสวยเหรอ
เกิดวันที่หนึ่งกันยายน
หนึ่งตุลาเปล่า
หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลา
โอ้วันนี้หนึ่งตุลาหมด
หนึ่งตุลา
สองขันสองขันไม่ใช่สองขันไม่ใช่ค่ะ
โอ้ หนึ่งตุลาแล้วโอ้โห
โอ้ยพี่วันดีนะพี่วันดีจะกินอย่างเดียวนะคะโอ้ยบ้างปากบ้างเตอนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะนิมิตใหม่วันนี้นะคะเป็นวัน
โอ้วันนี้เป็นวันดีนะครับผม วันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับ
ครบรอบวันเกิดของพี่ครีมของเราจ้า
ครับน้ำก็ซื้อมา
ดูพี่วันดี
ครับซื้อไปใช้ไป
ตามนี้เลยนะคะ
นี้
พี่วันดีใจเย็นลูกพี่วันดีเดี๋ยวก็ให้กินแล้วนะคะบุฟเฟ่ผลไม้นะ
เจอแม่ ที่ทำให้แม่บานได้เลย
พี่ครีมเลี้ยงนะคะ
ไม่ใช่พี่ครีมไม่มีงานวันนี้นะ
เดือนหน้าก็วันเกิดพี่วันดีคนสวยนะ
โอ้ผลไม้นะครับวันนี้แซ่บๆนะครับ
เดี๋ยวรอน้องซี
ตุลาพฤศจิกาโอ้ยจะสิ้นปีแล้วเนาะ
โอ้โหทำไมธีมเดียวกันเลยอะสวัสดีค่ะคุณ
มีเค้กด้วยนะผมโอ้
คุณแม่พัชราพรแม่แก่นสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
จะมากินเอง
อ่านะคะ นะคะเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
นี่ จำไปถ่ายคลิปเดี๋ยวเมย์ละ
หนึ่งกันยาครับหลงหน้าหลงหลัง
ชุดสวยมากใช่ไหมโอ้โหเชือกไหนบ้างแม่ต้องมาดูนะคะ
อ๋อ
มี เอาแม่จูนแม่จูนใช่ไหมโอเคแม่จูนนะคะเสียใจที่เลยทำไมแม่แก่นไลฟ์ไม่ได้เนาะ นะคะ
นะครับไม่ได้เออไหนเจ้าฟันไปอยู่ไหน
แต่เราทำคลิปสั้นๆทุกคนนะคะก็ผ้าขาว
มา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 
สวัสดีครับคุณก้อยแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
โดย
นี่นี่ นี่ก็ถ่ายคลิปให้แม่หน่อยนะ แต่ว่าประมาณสักอย่าให้มันมืดมันแสงที่คนนี้ได้ประมาณสัก ยี่สิบวิก็ปิดยี่สิบวิก็ปิดให้แม่แค่ชั่วโมง ข้างในนี้นะคะ เข้าไปตรงนี้เลย
สวัสดี สวัสดีหนูเมง
นะครับนี่พ่อควานแอปนะครับผม
สวัสดีครับน้อ
เท่าแน่หอยเซอร์ตะกวางหนึ่งบุ
ง
อ่าสวัสดีเออสวัสดีสวัย
คร บด้วยเห็น เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยแล้วสวยครับแล้ว อ่า
น้องครีม
เดี๋ยวนะ
อ่าน้องครีมเจ็ดปี้แล้วค่ะ
โอ เสียงสุดยอดเลยผม
มาเจ็ดปีนะคะเดี๋ยวเรา
นะครับเสียงสดใส
ไป ช่องแป๊บนึงนะคะ
นะครับเสียงสดใส
ลำโพงไม่หรอกคุยแล้วแหละแต่เราคนหนึ่งหรอกด้วย
แม่แม่ม้วนม้วนให้มันแม่ม้วน
ไอ้ยังคือเรื่องมวย
ม้วน
หนักแน่นและนิ่มนวลนะครับผม
ม้วน เอาแม่มาป้าหน่อย
เหรอ อ๋อ เออดีเลย
ครับเดี๋ยวไปดูแม่ทองคูณครับเบื้องหลัง
เหรอ
มีเป็นชุดของจานซีครับนะครับตัดมาให้
คือคล้ายๆกันเลย
ครับอย่างสวยเท่เลยนะครับ ครับแต่เพิ่มมาก็ได้นะแม่ เพราะว่า
เอามา
ไม่มีคนขับรถนะครับผม
เอาลง
ถ้าหันไปขับมาก็กลัว
เฮ้ยเลย
ครึ่งทาง
ก็ทำพูดอยู่ตรงนี้ โอ้ยก็จะต้องติดตาม
เอาแล้วนะ
ใช่ไอ้ก้าว ใช่ใช่ที่สุด ชมพูทั้งงานใช่ไหมโอ้โหนี่แหละงานของผู้หญิงนะคะงานผู้หญิงเรานะคะ
ไอ้
ชมพูทั้งงานเลยนะคะ
นี่เลย เอา
อ่า นี่ไม่จะให้ดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยวเราสวัสดีพี่นีนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทั้งพ่อแม่ทางแฟนเพจยูทูบนะคะ
เอา
ตัวแรกของเราคือนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นมุ้งเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ลูก
อ่า ไม่ฟัง
มีเก่งไหมครับเก่งไหม
ว่ามด
โอ้ย
ตรงตรง
โอ้ย
อย่างนี้
โอ้
บ้าน
ไม่ใช่
บ้าน
ไปงอนนี้นะ
ไอเหตุหาย นี่รู้หรือเปล่า
หวานหวาน
เดี๋ยว
เจอเจอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ก็เราจะจะก็นะ โอ้ยเออใช่ก็เองก็แต่เป็นกันมัน เอ มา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 
ว่าคลิปเอง
เดินมวย
ให้วัวคลิปเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทุกท่านนะมาถึงแล้วนะคะมีปีใหม่นะคะ
ดีค่ะ
วันเกิดพี่ครีมวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนเข้ามานะคะทั้ง